เฮโยสวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิป เอ่อ ข้อเท้าพลิกผมพลิกไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุที่จริงๆอยากจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละ เพราะว่า อยากจะเป็นอุทาหรณ์ให้เพื่อนๆได้ระวังกันเอาไว้แล้วกันนะครับ เริ่มเรื่องจากที่ข้อเท้าพลิกก็คือคลิปนั้นน่ะผม ตั้งกล้องถ่ายไว้เฉยๆแหละ ไม่ได้มีรายละเอียดมาก แต่เพื่อนๆก็จะเห็นว่า ในจุดที่ตรงคลิปนั้นน่ะข้อเท้ามันพลิกไปแล้วครับ มันพลิกเนื่องจากเกิดว่าผมไปวิ่ง sprint เพื่อจะแตะยิงไกล ซึ่งไม่ได้อัดไว้ มันเป็นมันเป็นอยู่นอกช็อต คราวนี้ จุดที่มันข้อเท้าพลิกก็คือ ผมวิ่ง sprint ไปแล้วคราวนี้พื้นตรงนั้นอ่ะมันเป็นหลุมที่ไม่เสมอกันใช่ครับ พอพื้นมันไม่เสมอกันปุ๊บแล้วเวลาผมวิ่งเนี่ยมันจะวิ่งแบบเป็นจิกข้อเท้า เอ้ยวิ่งใช้ปลายเท้าจิกไปพอนี้พอปลายเท้ามันจิกไปในพื้นที่ไม่เสมอกัน มันก็เกิดการบิด พอมันบิดปุ๊บมันก็ กึกนิดนึง ผมก็คิดว่าเอาแล้วไม่รอดแล้ว ก็เลยกลิ้งตัวล้มลงไปเพราะว่าไม่อยากฝืนกลัวเอ็นมันจะฉีกอะไรอย่างเงี้ยครับ คราวนี้ ต่อมาก็คือ พอ ยืนลองประคองเท้าได้แล้วลองกระโดดดู ชั่งน้ำหนักดูว่า เอ้ย ยังกระโดดได้ ก็เลย มาอัดคลิปถ่ายต่อในช็อตนั้น จากที่เพื่อนๆเห็นในช็อตที่ผมทำคลิปที่ข้อเท้าพลิกครับ ในช็อตที่ผมยิงอันนั้นนะมันจะมีจุดที่แบบว่า ยิงไปแล้ว ข้อเท้ามันกึกอีกรอบนึง ก็เลยต้องหยุดพักไป นะครับ คราวนี้กลับมาที่ก่อนที่จะมายิงในช็อตนั้นก็คือ ผมก็ลองกระโดดกระโดดชั่งน้ำหนักแล้วเฮ้ย เออว่าไอตัวรองเท้าตัว Mercurial ตัวเนี้ยมันยังมันก็ช่วย support ไม่ให้เราแบบ ข้อเท้ามันพลิกไปมากไปกว่านี้ครับ แล้วก็เราผมก็กระโดด ลองกระโดดกระโดดไปแล้วก็เอ้ยเอ้ยยัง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 วิ่งเหยาะๆได้อยู่ แล้วก็มากดอัดกล้องเหมือนเดิม คราวนี้พอกดอัดกล้องเนี่ยจากที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนั้นช็อตแรกก็คือเออ มันผมก็ได้ปรับเปลี่ยนเทคนิคในการยิงใหม่ จาก เกร็งข้อเท้าแน่นๆ แล้วก็ยิงซัดเต็มข้ออะไรเงี้ยเปลี่ยนเป็นเกร็งข้อเท้าให้มันอยู่ในสภาพที่แบบ ไม่เหยียดข้อเท้าแต่แบบเป็นแค่ ทรงเท้าเหมือนเดิม แต่เหมือนกับว่าใช้ในส่วนข้างเท้าด้านในหรือว่าแบบ เขาเรียกอะไรอาจจะใช้เทคนิคยิง instep อะยิงเข้าไป มันก็จะ ใช้ตรง ออกแรงในส่วนของข้อเท้าไม่เยอะมากตรงเนี้ยคือเทคนิคที่ผมปรับแก้ใช้ตอนในสถานการณ์วันนั้นครับ นั่นแหละ ก็กลายเป็นช็อตนั้นที่ยิงไปจากยิงลูกแรกไปเฮ้ยก็ก็ยังได้อยู่นะ ไปสองสามลูกอะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่ แต่หลังจากนั้นจากที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นในคลิปถ้าย้อนดูกลับไปเนี่ย มันกึกอีกรอบนึงครับ มันกึกแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วอะ ไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่า อะไรแค่เนี้ย นั่นก็กลายเป็นว่า วันนั้นก็เจ็บข้อเท้าไปแล้วก็ ขับรถไปตรวจที่คลินิก คราวนี้หมอเขาก็บอกว่ามันเป็นแค่อักเสบเฉยๆมันยังไม่ถึงกับเอ็นฉีก อันนั้นก็ ก็กลายว่าโชคดีไปก็อาจจะพัก อันนี้ผมก็พักประมาณ หกเจ็ด วันมันก็ดีขึ้นครับ ใช้วิธีการบำรุงรักษาแล้วกินอาหาร ที่บำรุงไปด้วยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดแล้วกันว่ากินอาหารอะไรแล้วก็ตอนที่เจ็บตอนนั้นอ่ะ ปฐมพยาบาลยังไงครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะบอกอีกทีแล้วกัน ก็พอแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายแล้วกันว่าแบบ ช่วงที่ข้อเท้ามันพลิกอ่ะมันมันมันเจ็บตรงจุดไหนครับเดี๋ยวให้มาให้ดู นี่ครับ ตรงที่มันเจ็บนะครับมันอยู่บริเวณ ตรงนี้ครับที่มันพลิก จังหวะที่มันพลิกก็คือ เหยียบไปเดี๋ยวให้ดู จังหวะที่มันพลิกก็คือ เขย่งเท้าเป็นอย่างเงี้ยครับ แต่พื้นมันไม่เสมอครับมันก็เลยบิด มันบิดไปอย่างนี้ อีกแอคไปอย่างเงี้ย แอค แอคไปอย่างเงี้ย นิดหนึ่งแค่เนี้ยแล้วตรงนี้มันก็จะจี๊ดขึ้นมา จริงๆเคยบิดไปรอบนึงแล้วแล้วก็รักษาหายแล้วก็ ไม่คิดว่ามันจะกลับมาเป็นอีกแต่ก็ตรงนี้มันก็ไม่เป็นอะไรมากมันก็ไม่ คือถ้าเอ็นฉีกมันก็เรื่องใหญ่ครับอาจจะเป็นคล้ายๆแบบเนย์มาร์อะไรเงี้ย แต่นี่เอ็นมันยังไม่ถึงมันยังไม่ฉีกฉีกเป็นแค่ กล้ามเนื้ออักเสบบริเวณนี้ต้องขอบคุณด้วยเนาะรองเท้ามันค่อนข้างที่จะ ช่วยซับแรงตอนบิดเนี่ย ตอนบิดไปเนี่ย เท้าที่มันรองเท้ารัดๆเนี่ยมันก็ช่วยซับแรงเราได้ส่วนหนึ่งครับ ทำให้ ถ้าเกินกว่านั้นเอ็นอาจจะฉีกได้ครับอันนี้ก็ต้องเป็นข้อควรระวัง เวลาเจอพื้นหลุมๆอะไรแบบเนี้ยก็แบบ อย่าทำแบบผมแล้วกันก็คือแบบ คืออาจจะเป็นด้วยความเคยชินด้วยคือแบบเวลาวิ่งสปรินเงี้ยเราก็ใช้แบบ ปลายเท้าจิกไปนะแต่พอเราหลุมที่ไม่เสมอกันอย่างเงี้ย มันจะบิดแอ๊กไปอย่างเงี้ยโอ้โห โคตรเจ็บอะครับ มาว่ากันที่เรื่องอาหารนะครับ อาหารเนี่ย ที่กินเนี่ยก็เป็นอาหารที่บำรุงร่างกายนะครับ สิ่งที่จะแนะนำก็คืออาจจะต้องเน้นโปรตีนกับพวก คอลลาเจนนะครับเพราะว่ามันจะช่วย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ทำให้เอ็นของเราเนี่ย มี ประสิทธิภาพดีขึ้นครับอาหารที่จะกิน เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ ไว้ให้ด้านล่างแล้วกันมันก็เป็นพวกอาหารเสริมอะไรอย่างนี้ครับตัวใหญ่ก็จะเป็นโปรตีนบาร์ แล้วก็อาหารที่หาซื้อง่ายก็เป็นพวกอกไก่แล้วก็พวกนมนะครับนมนี่นมถั่วเหลืองก็ได้นะครับผมจะชอบกินนมถั่วเหลืองเพราะว่าผมไม่ชอบกินนมวัวแล้วก็กายภาพบำบัดก็คือ ผมจะฝึกแบบเขย่งเท้าแล้วก็เกร็งข้อเท้าในมุมที่มันแบบสามารถเกร็งได้อันนี้คือ มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อส่วนบริเวณที่เราพลิกไปเนี่ย มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับแต่ช่วงแรกๆอย่าเพิ่งทำนะครับเพราะว่ามันบาดเจ็บอยู่อะไรอย่าไปฝืน อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเขย่งได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็ ค่อย สร้างกล้ามเนื้อตรงนั้นให้มันแข็งแรงขึ้นอีกครับตอนนี้ก็ กลับมาเตะฟรีคิกได้เหมือนเดิมแล้วครับก็ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากอุบัติเหตุครั้งนี้ก็คือรองเท้าเนี่ยช่วย save อาการบาดเจ็บได้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า เราถ้าเราใส่รองเท้าดีๆรองเท้าที่เรามั่นใจแล้วก็ออกแบบมาดีๆเนี่ยมันก็จะช่วย เวลาเราเกิดอุบัติเหตุได้ส่วนหนึ่งครับอันนี้ผมก็ถือว่าโชคดีที่ใส่รองเท้าแบบรัดคอดีๆนะครับมันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกที่นะครับเราอาจจะเห็นสนามเป็นหญ้าเขียวๆนุ่มๆอะไรแต่เราไม่รู้ว่ามันมีหลุมอยู่ตรงไหนครับอันนี้ก็ต้องระวังแล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ บ้าพลังแบบผมแล้วก็ <laughs> ไปวิ่งสปรินต์แล้วก็เกิดข้อเท้าพลิกขึ้นมานะครับมันก็จะเจ็บเราก็จะไม่ได้ เตะบอลสนุกๆในทุกๆวันต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ หลังจากที่ผมได้ลงคลิปข้อเท้าพลิกไปนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยที่ให้กำลังใจกันแล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ <laughs> ในเรื่องข้อเท้าพลิกสำหรับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย